สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลต้าอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพามาดูรถเจ็ดที่นั่งนะคะ แบบสวยๆกันค่ะ ราคาเบาเบาราคาเบากระเป๋านะคะ ตัวนี้เป็น TOYOTA AVANZA นะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี้ให้ดูรอบๆก่อน ดูดูก่อนดูก่อนค่ะ ค่อยตัดสินใจนะคะ รถสวยจริงค่ะตัวนี้อ่ะโฉมนี้แล้ว เป็นตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ นี่ รอบๆกัน เดี๋ยวพาไปดูภายในนะคะ ให้ตัดสินใจกันเผื่อใครอยากได้รถนะคะ ราคาเบาๆ รถเจ็ดที่นั่งราคาเบาๆนะคะ ต้องตัวนี้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ นี่ใครได้ไปใช้งาน โอ้โห สวยค่ะ บอกได้เลย เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้าง กระจังหน้าโครเมียมนะคะลูกค้า ไฟนี่ภายในจะเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะนะ นี่ Airbag เอ บี เอส ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ภายในค่อนข้างกว้างค่ะลูกค้านะคะ นี่ปุ่มรีโมทคอนโทรลต่างๆกุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวดูไมค์กัน ตัวนี้ไมค์แท้นะคะอ่ะนี่โอ้โห มีกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เจ้าของเดิมเขานะ มีแอร์นะคะ ใครอยากได้นะคะ ราคาเบาๆโอ้ เสียงเพลงดังด้วยนะคะอ่ะนี่ใครอยากได้นะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นี่ มีพรมกระดุมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เจ้าของเดิมใส่มาแล้วเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าค่ะภายในอาจจะมืดๆนิดนึง แต่บอกได้เลยว่าใครอยากมาทดลองขับมาได้นะคะ ติดต่อเซลต้าได้เลยที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ รับเปิดทำการทุกวัน นี่มาได้เลยค่ะ สวยไม่สวยไม่รู้แต่ที่รู้ มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะคะ นี่ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าจะไปอัปเดตรถคันไหนดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ